เมื่อกดมาแล้วนะครับ จะอยู่ในหน้าต่างล็อกอินนะครับผมให้เรากดสมัครสมาชิกนะครับซ้ายมือบนตรงนี้ แล้วก็เลือกการกรุณาเลือกพื้นที่บริการเป็น International นะครับ เราก็เลือกในส่วนของกรุณาเลือกภูมิภาค เลือกเอเชีย เลื่อนลงไปด้านล่างครับ หาคำว่า Thailand นะฮะ THAILAND นะฮะ ND Thailand Thailand เอเชียแบบนี้นะครับ แล้วกดถัดไป จากนั้นจะอยู่ในหน้าของลงทะเบียนอีเมลนะครับ ให้เราใส่อีเมลของเรานะครับ แนะนำเป็น Gmail นะครับ ที่จะลงทะเบียนได้ง่ายสุดนะครับผม ใส่ Gmail ของเราเข้าไปนะครับ พอใส่ไปเสร็จแล้วนะครับ ให้ข้ามมาบรรทัดที่ 3 เลยนะครับ เว้นบรรทัดที่ 2 ไปก่อนนะครับ ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านเหมือนกันทั้ง 2 บรรทัดเลยนะครับ ให้ใส่ภาษาอังกฤษผสมกับตัวเลขนะครับ 8 ตัวขึ้นไปนะ จากนั้นให้เรากดคำว่าได้รับนะครับ อย่ากดสมัครสมาชิกนะ กดคำว่าได้รับก่อน เขาจะส่งรหัสยืนยันนะครับ ตัวตนจริงไปที่ Gmail ของเรานะครับ ให้เราเปิด Gmail ของเราในเครื่องเราขึ้นมานะครับ เปิด Gmail ของเราขึ้นมาครับ Gmail มาแล้วนะครับ ขึ้นชื่อว่าเมลที่ส่งมาคือ mycloud 365 นะครับ ให้เรากดเปิดครับผม จะขึ้นนะครับตัวเลขสีแดงนี้นะครับ ตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับ การได้รับจำหมายเลขสีแดงจดเอาไว้นะครับ จดใส่เศษกระดาษเอาไว้ก็ได้แล้วไปกรอกในแอปพลิเคชันนะครับ กดสลับแอปครับ เปิดแอปขึ้นมา นำมากรอกในช่องตรวจรหัสผ่านนะครับ ตรวจสอบรหัสตรงนี้นะครับ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดสมัครสมาชิกครับ ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับการลงทะเบียนตัวแอปพลิเคชันนะครับ คราวนี้เราป้อนอีเมลแล้วก็รหัสผ่านที่เราสมัครสักครู่นี้เข้าไปครับ ใส่รหัสผ่านที่เราใส่ไปสักครู่นี้ครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดลูกตาขวามือดูนะครับ ว่าเอ๊ะเราใส่ตรงหรือเปล่า ถ้าใส่ตรงนะครับ กดล็อกอินครับผม